สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นแบล็คเบอร์รี สาวหม่องสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเด้อจ้า ลองปลูกเบิ่งเนาะพี่น้องแบล็คเบอร์รีอยู่อีสานบ้านเฮานี่มันสิเป็นบ่ มันสิหน่วยดกบ่ แต่สาวหม่องก็ศึกษาข้อมูลมาว่าแบล็คเบอร์รีนี่มันเป็นพืชเมืองร้อนเด้พี่น้อง มันบ่แม่นพืชเมืองหนาว บ้านเฮานี่จะเป็นหน่วยดุแล้วก็เป็นหน่วยดีกว่าต่างประเทศ ที่สาวหม่องได้ศึกษาจาก YouTube มาเนาะ สาวหม่องกับน้องชายก็เลยมีความคิดว่าจะสั่งแบล็คเบอร์รีมาปลูก ตอนนี้สาวหม่องทดลองห้าต้นก่อนพี่น้อง ปลูกหลังบ้านเป็นผักสวนครัวไปปนกันกับผักสวนครัว พู้น ไปทางพู้นนะจ้ะ สาวหม่องก็ทูนดินขึ้นใหม่ แล้วก็ปลูกเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าแบล็คเบอร์รีนี่ก็ตระกูลเดียวกันกับต้นกุหลาบ มีหนามเด้พี่น้อง คล้ายๆกุหลาบอีหลีละ นี่ หนาม หนามหลายแล้วก็ใบคล้ายๆดอกกุหลาบเลยจ้า เพราะว่าตระกูลเดียวกัน แต่พันธุ์ไร้หนามก็มี แต่ว่าเขาว่าพันธุ์หนามมันทนกว่าพันธุ์ที่ว่าไร้หนามเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ซื้อมา นี่ เขาติดตาวเด้อพี่น้อง เขาเสียบยอดเอาจ้า นี่ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเบิ่งต้นที่สอง ต้นนี้แตกพุ่มงามกว่าหมู่เลยพี่น้อง ก็สิป่งยอดแล้วล่ะ นี่ มันป่ง มัน มันจะมียอดขึ้นแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ ยอดอ่อนๆขึ้นนี่จ้า มีหนามใบก็คือกุหลาบแล้วพี่น้อง เบิ่งเผินๆก็คือใบกุหลาบเลย บ่แตกต่างกันเลยจ้า เดี๋ยวเว้าก่อนเนาะว่าแบล็คเบอร์รีนี่เป็นพืชเมืองร้อนเด้อพี่น้อง สาวหม่องเบิ่งใน YouTube เนาะ มีช่องช่องหนึ่ง สาวหม่องก็บ่ขอเอ่ยชื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นไปเที่ยวทางพู้นละเมืองหนาวที่มีหิมะพู้นละพี่น้อง ทางต่างประเทศทางยุโรปพู้นละเนาะ เพิ่นปลูก บัดนี้แบล๊กเบอร์รีเพิ่นสิออกหน่วยแต่ในฤดูร้อนของเขาเนาะ แต่ว่าฤดูหนาวเพิ่นก็เฮ็ดเป็นโรงเรือนปรับอุณหภูมิเนาะพี่น้อง ปรับอุณหภูมิให้อยู่สามสิบห้าองศาเซลเซียส บัดนี้นักท่องเที่ยวคนนั้นเพิ่นก็เลยว่า เอ้า อยู่ข้างนอกหิมะตกหนาวจัดขนาดนั้น บัดเข้ามาคือร้อนคักแท้ เพิ่นได้ถอดเสื้อเลยเนาะ เพิ่นก็เลยคิดว่า อุ๊ย อุณหภูมินี่ส่ำอุณหภูมิบ้านเราเลย สามสิบห้าองศา เพิ่นก็เลยมีแนวทางที่ว่า เออ ขนาดร้อนร้อนมันก็ยังออกหน่วยดีเนาะ ก็เลยทดลองเอามาปลูก แสดงว่าได้ผลดีแล้วก็มีรสชาติดีกว่าต่างประเทศหลายหลายประเทศ กว่าบางประเทศอีกพี่น้อง อันนี้ก็อ้างอิงในช่อง YouTube เนาะ เพราะว่าแบล๊กเบอร์รีก็สิเป็นพืชเมืองร้อนคือจั่งว่านั่นล่ะเนาะ มันให้ผลผลิตหลายเทื่อจ้า ถ้าอากาศร้อน ถ้าอากาศหนาวบ่ให้ผลผลิต สังเกตต่างประเทศจ้า เบิ่งนำช่องสื่อโซเชียลต่างต่างเนาะ แบล๊กเบอร์รีเพิ่นสิให้หน่วยหรือว่าให้ผลผลิตแต่ช่วงฤดูร้อนของเขา ฤดูหนาวจะบ่มีผลผลิตจ้า ใบก็จิหล่นหมด เหลือแต่ต้นเนาะพี่น้อง แต่บ้านเรานี่ร้อนตลอด ให้ผลผลิตได้ดีแล้วก็ได้หลายตลอด เขา เขาก็เลยมีความคิดว่าสินำมาปลูกอยู่ประเทศไทยเนาะ ซึ่งสาวหม่องก็ได้แรงบันดาลใจจากช่องที่เพิ่นนำเสนอนี่ล่ะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยสิเอามาปลูกเบิ่ง โอ้ย ตื่นแต่เช้าแล้วก็เสียงแหบเสียงหยัง มื้อนี้อากาศสิบเจ็ดองศาเด้อพี่น้อง บ้านสาวหม่อง วัดปรอท วัดไข้จ้า อุณหภูมิลดลงสิบเจ็ดองศาจ้า ช่วงเช้าเช้านี้เนาะ ให้เบิ่งต้นแบล๊กเบอร์รี ก็เพิ่งปลูกมื้อวานนี้พี่น้อง นี่ ใบคือใบกุหลาบนั่นละ เบิ่งเผินๆ หนามก็หนามคือกันเลยพี่น้องเอ๋ย มันตระกูลเดียวกัน เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ นี่ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองหาสั่งทางอินเทอร์เน็ตมาปลูกได้เลยเด้อจ้า เพราะว่าแบล๊กเบอร์รีนี่ก็ตลาดก็ต้องการเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ทดลองเบิ่งห้าต้น ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ทดลองก่อน ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวสาวหม่องสิปลูกหลายกว่านี้จ้า แล้วก็หาตลาดส่งเนาะ เพื่ออนาคตของเราเนาะพี่น้อง มันก็เป็นการสร้างรายได้เป็นธุรกิจเล็กๆของครัวเรือน แต่ว่าถ้าเราประสบผลสำเร็จแล้วมันก็บ่เป็นธุรกิจเล็กเด้อจ้า ก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่อยู่พี่น้อง เพราะว่าประเทศไทยก็บ่ทันได้เปิดกว้างหลายเนาะ เกี่ยวกับแบล๊กเบอร์รี ก็เฮ็ดบ่หลายเจ้านะจ้า แบบเฮ็ดเจ้าทีละนิดทีละหน่อย บ่มีเจ้าที่ว่าเฮ็ดเป็นสวนใหญ่ใหญ่หรือว่าฟาร์มใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ก็มีฟาร์มใหญ่ก็แค่มีบ่กี่สวนเนาะ แบล๊กเบอร์รีก็เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการหลาย แพงเด้อพี่น้อง สาวหม่องไปซื้อกล่องหนึ่งน่ะ กล่องละร้อยได้บ่กี่หน่วย กิโลละพันว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ สาวหม่องไปซื้ออยู่นำห้างนำหยังน่ะ กล่องหนึ่งสิบกว่าหน่วยได้มั้ง หน่วยน้อยน้อยดอก หน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง สิบกว่าหน่วยได้ นี่ ก็ปลูก ปลูก ปลูกหลากหลาย ปลูกหลังบ้านไว้ สาวหม่องก็บ่รู้วิธีปลูกที่แน่ชัดปานใดดอกพี่น้อง สาวหม่องลองผิดลองถูกเบิ่งเนาะ เราก็ยกดินเป็นโพนยกโคกนะพี่น้อง ยกโคกขึ้นคือปลูกทุเรียนน่ะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิหาคางมาปักดอกต่อไปก่อนให้เพิ่นติดก่อนจ้า ค่อยสิเฮ็ดคางให้เพิ่น คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง สาวหม่องก็อัปเดตปลูกแบล๊กเบอร์รีให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวคืบหน้าจั่งใดหรือว่าเป็นผลผลิตหรือบ่ หรือว่ามันเป็นหน่วยบ่ เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ปิดคลิปไปกับต้นแบล๊กเบอร์รีนี่แหละเนาะพี่น้อง